ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกุมกันนะคะในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะดาวพระเสาร์กุมลัคนาในรอบ สามสิบ ปี ที่ได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์และนระอุดมเกณฑ์ งดงามยิ่งนักเจ้าชะตาจะมีวาสนาในทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์อย่างงดงามและเด่นชัดตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยกย้ายจากราศีมังกรเรือนวินาศขึ้นมาสู่ราศีกุม ในเรือนของดาวพระราหูเพื่อนรักเพื่อนเก่าด้วยเพื่อนเกลอด้วย ที่เพื่อนกำลังมั่งคั่งร่ำรวยเพราะได้ตำแหน่งเทวีโชคกุมกับดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเรียกว่ากำลังมีเพื่อนรวยดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนโชคลาภ มีวาสนาในเรื่องของการเสี่ยงโชคและได้โชคใหญ่โชคโตด้วยอิทธิพลของดาวชุดตรีเทพห้าเจ็ดแปดนี่เองดาวการเงินและดาวโชคลาภเนี่ยที่สถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารราศีเมษ ซึ่งดาวพระอังคารมาสถิตเล็งลัคนาอยู่ที่เรือนปัตตนิราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนแห่งความรักคู่ครองดาวพระอังคารเนี่ยมาอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าอังคารเมษและสิงห์กันจะอนันต์ซึ่งศักดิ์ศรีแต่ต้องใจเย็นๆเพราะเล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยและกุมกับดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นน้ำในเรือนไฟ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินคุณแม่ด้วยในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บและก็ในเรื่องของความรักคู่ครอง เพราะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู อาจจะรักกันแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยต้องระมัดระวังเพราะเจ้าชะตาราศีกุมเนี่ยเป็นราศีของการจากพรากไม่ว่าจะพ่อแม่พี่น้องหรือคนที่รัก แต่จะมีวาสนาในเรื่องของมึนเมาหรือชอบเล่นหวยหุ้น อาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ซึ่งในปีนี้ถือเป็นปีแห่งความโชคดีในการเสี่ยงโชค แต่ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระพุธดาวคู่วิชาการเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนอริ ความรักอริไฟในเรือนน้ำด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเพ่งเล็งในเรื่องของความรักนักอาจจะมีอุปสรรคปัญหาหรือการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นหรือเป็นรักสามเศร้าก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจในเรื่องของความรัก แต่เรื่องของการเงินเนี่ยงดงาม แต่ดาวการงานคือดาวพระอังคาร ซึ่งสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ ลมในเรือนไฟและเล็งกับดาวพระมฤตยูและแฝงแสงถึงดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระราหู ซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคและก็เทวีโชค เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีวาสนาในเรื่องของการงาน ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องและทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงาน หรือธุรกิจออนไลน์ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องของการงาน ซึ่งจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน และมีโชคมีลาภ ถ้าทำงานแบบรับราชการได้ยศได้ขั้นได้เงินได้ทองมีโชคมีลาภได้ตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่า แต่ระมัดระวังในเรื่องของคู่ครองแล้วก็การเรียนการศึกษาอาจจะมีการสะดุดหยุดชะงัก แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ยอะไรๆก็จะดีขึ้น ที่ป่วยที่ไข้จะเจอยาดีหมอดีรักษาหายนะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีดาวครูดาวหมอเนี่ย ได้ตำแหน่งราชาโชคแล้วก็ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมและทุกๆท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังและปรารถนาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ